สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาบนยอดดอยแม่สลองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ และสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นบทพิสูจน์ความอดทนและความตั้งใจของทุกคนที่จะเดินทางมาถึงที่นี่ครับ เจดีย์ทรงล้านนาประยุกต์ความสูง 30 เมตรนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ ที่นี่คือ พระบรมธาตุศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า สร้างแล้วเสร็จในปี 2539 ครับ ชั้นล่างนะครับเป็นที่ประดิษฐานพระรูปเหมือนสมเด็จย่าที่ทำจากสำริดขนาดเท่าองค์จริง ในชั้นที่2นะครับบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จย่า และชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุครับ และบริเวณด้านข้างของพระบรมธาตุนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธปฏิมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เราได้สักการะครับ และในวันที่ผมเดินทางมาถึงนะครับ วันนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่า สถานที่แห่งนี้นะครับ อากาศยังคงเย็นและมีหมอกครับ เนื่องจากพื้นที่นี้นะครับ มีหมอกและมีความชื้นตลอดทำให้สถานที่นี้นะครับ ในบางจุดดูเหมือนจะมีตะไคร่น้ำเกาะขึ้นตามพื้นที่ต่างๆนะครับ แต่โดยรวมถือว่าการดูแลรักษาความสะอาดเป็นไปอย่างดีครับ ผมเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ ผมมีความประทับใจมากๆ และถึงแม้จะต้องใช้เวลาในการเดินทางมากพอสมควรนะครับ แต่ถือว่าการขึ้นมาที่นี่คุ้มค่าการเดินทางมากๆครับ